ตอนนี้นะครับช่อง MrWhitty ของเราได้ทำการเปิดระบบ Membership เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจะมีอยู่ 2 tier ก็คือ Level 1 และ Level 2 ทั้ง 2 Level นี้จะได้รับสิทธิพิเศษเหมือนกันก็คือสิทธิ์ในการเข้ามาโผล่ในวิดีโอของเราด้วย เพียงแค่คุณ add Facebook ของพวกเรามาและส่งรูปตัวละครของคุณ และหลักฐานการเป็นสมาชิกของคุณให้เรา และหลังจากยืนยันเรียบร้อยแล้ว เราจะส่งคำเชิญเข้าเพจของ MrWhitty Universe ให้กับคุณ สามารถเข้าร่วมโลกของ MrWhitty ได้แล้วเพียงแค่กด Join Membership นะครับผม
Stay tuned, folks.
รู้สึกว่าช่วงหลังมานี้มันจะมาบ่อยขึ้นหรือเปล่านะ
บางทีตัวนายที่เป็นตัวร้ายอาจจะเป็นคนส่งมันมาก็ได้นะ
ก็อาจจะใช่
ชักจะเริ่มสังหรณ์ใจไม่ดีซะแล้วสิ
คิดจะไปไหนเหรอดึกป่านนี้แล้วนะ นายกำลังซีเรียสกับอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อย่าคิดจะตามมาละกัน ฉันจะไปคนเดียว
นายนะน่าจะพูดให้มันเร็วกว่านี้นะ
ฮะ อะไรนะ
คิดจะแอบไปไหนคนเดียวไม่ทราบฮะ
โอ้ โอ้ยจะบ้าตาย
รบกวนขอชื่อด้วย
คลาสสิกบอนนี่
เชิญได้เลย
แล้วคิดจะไปไหนต่อเหรอ
ไปหาเพื่อนของฉันที่นัดเอาไว้นะถ้าเกิดโชคดีเขาน่าจะรู้อะไรบ้าง
5 minutes later.
บอกให้ฟังสักนิดหน่อยก็ยังดีนะ
ขอโทษทีฉันบอกนายไม่ได้จริงๆ แต่ถ้าเกิดนายอยากรู้จริงๆแล้วก็ ลองไปถามประธานบริษัทดูสิ
ขอบใจ
เขาจะยอมให้เราเจอเขาง่ายๆเหรอ
เข้ามาได้
เอ้า เสือกง่ายเฉย
สวัสดี แหมแหมแหมดูเหมือนจะมาหาเราถึงที่เลยนะเนี่ย
ก็แปลว่ามึงรู้ใช่ไหมว่ากูมาทำไม
แน่นอนอยู่แล้ว เราส่งหุ่นยนต์ไปหาพวกคุณตั้งหลายครั้ง
จะเอาอะไรจากพวกเรา
คำตอบน่ะมันง่ายนิดเดียว เราต้องการเธอคืนไง
เอาตัวฉันคืนละ
คิดจะเอาตัวเขาไปทำอะไร
นั่นเป็นคำถามที่ดี
เกมงั้นเหรอ
Five Nights at Freddy's Chronicle เป็นเกมแนวแอคชั่นประจนภัยอย่างเต็มตัว ถ้าเกิดผลิตเกมนี้แล้ววางขายแล้วก็จะทำกำไรอย่างมหาศาลเลย
แต่ว่าเกม Five Nights at Freddy's เป็นเกม horror สยองขวัญไม่ใช่หรือยังไงอะทำแบบนี้แล้วคิดว่ามันจะดีเหรอ
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว พวกเราก็แค่เปลี่ยนตามยุคสมัยเท่านั้นแหละ
ถามจริง เอาอะไรมารับประกันว่ามันจะได้ผลน่ะ
เธอน่ะไม่รู้เรื่องธุรกิจแบบนี้หรอก
ถูกต้องฉันไม่รู้เรื่องพวกนี้ แต่คิดจริงๆเหรอว่าไอ้เกมขยะพันนั้นมันจะขายดีน่ะ
คิดจะดูถูกกันเหรอ
ฉันก็แค่กำลังพูดอยู่ในฐานะลูกค้าคนหนึ่งเท่านั้นเอง ว่าเกมแบบนั้นมันห่วยแตกยังไงก็ขายไม่ออก
โอ้ โอ้
และนายมันทุเรศ
อ้าหัวตกเก้าอี้เลย
ก็ตามที่บอกไปนั่นแหละ
ฉันขอปฏิเสธที่จะเข้าร่วม และถ้าเกิดนายยังส่งหุ่นยนต์มาไม่เลิกแล้วก็ฉันจะกลับมาเผาที่นี่พร้อมกับแกซะเลย ไปกลับบ้านกันเถอะอยากนอนละ
โอ้ยมันทำเราตกเก้าอี้เลยเว้ย ขี้เกียจแขนชิก้า ยุติการสร้าง Five Nights at Freddy's Chronicle ไปก่อน และหยุดส่งหุ่นยนต์ไปหาเจ้าพวกนั้นด้วย แล้วก็เริ่มโปรเจกต์ใหม่ ตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า Reset